สวัสดีครับ ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ มื้อนี้ปล่อยงัวลงกินข้าวอีกแปลงหนึ่งอีกแล้วครับ ปล่อยมันลงกิน เพราะว่ามันได้เดือนหนึ่งพอดีครับ แปลงนี่ 3 ไร่ครับ แปลงนี่ 3 ไร่ แปลงนั้นเซาลงให้กินแล้ว แปลงปล่อยทีแรก เจอแล้วครับ เจอแล้วนี่ งัว 11 โตครับ งัว 11 โต งัว 11 โต กินอร่อยไหมลูก กินแซ่บบ่ ข้าวนี่ได้เดือนหนึ่งครับ ปล่อยมันกินหญ้าออกพร้อมนะครับ เทิงมันถี่โพด ย่างนำกล้องบ่ ปีศาจแดงย่างนำกล้องบ่ โตนี่ลูกน้อย งัวนี่ลูกน้อย โตเล็กๆ กระเจี๊ยบ เดี๋ยวนี้มูลนิธิเนาะ มูลนิธิเนาะ ลูกแข็งแรงเนาะ พานกินที่ละ นำกล้องไม่หยังครับ นำกล้องไม่หยัง ปล่อยงัวกินข้าว เพราะว่าได้เดือนหนึ่งแล้วปล่อย ปล่อยอีกฮอดกลางกรกฎาจั่งสิปิดบ่ให้มันลงกินครับ เสียไว้คนกินบัดนี้ ทดลองเบิ่งสิได้ฮวงได้หยังบ่ ตัวแปลงนี่ 3 ไร่ครับ แปลงนี่ 3 ไร่ แปลงนี่ 3 ไร่ 3 ไร่ กินดีคัก <laughs> คือสิแซ่บคักเนาะ ครับ ผมทดลองเบิ่ง ทดลองเบิ่ง กินเข้าไป กินเข้าไป กินให้อร่อยอร่อยให้อ้วนเลย กินให้อร่อยให้อ้วน ครับ กินดีคัก กินดีหลาย พร้อมกับเฮ็ดน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์แล้ว มันกินแล้วก็สิปล่อยน้ำตัวพุ้นแหล้ว ตัวแผงโซลาร์เซลล์ เฮ็ดบาดาลแผงโซลาร์เซลล์ เฮ็ดนำสหกรณ์การเกษตรอำเภอตะการเพิ่นครับ เพื่อไว้เลี้ยงงัวจั่งซี้แหละครับ หน้าแล้งผมก็สิหว่านข้าวอีกนี่ คันน้ำมันพอ หว่านไว้ให้งัวกินจั่งซี้แหละครับ หยุดไป 2-3 เดือน ไว้ให้คนกินบัดนี้ครับ <laughs> จักสิได้ผลส่ำใดนะ เฮาทดลองปีนี้ครับ ผมกล้าทดลองเลยนะ น่าจะได้ผลอยู่ดอกครับ เพราะว่าแปลงนี่เขียวขึ้นงามแล้ว แตกกอออกแล้วครับ แตกกออย่างดีเลย แนมกล้องเฮ็ดหยัง บ่ทันมีชื่อ มีแต่ชื่อตัวนี้ ปีศาจแดงครับ ไอ้นี่ใส่ชื่อจั่งใดนี่ โอ้ย ไอ้นี่ลูก ลูกไอ้นั่น ลูกพ่อมันขายไปเมืองเขมรอะไรนี่ครับ ได้ 3-4 เดือนแล้วครับ ได้ 3-4 เดือนแล้วครับ ทดลองให้มันกินข้าวเบิ่งครับ ให้มันกินอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิหยุดไว้ ไร่นี่ แปลงนี่ 3 ไร่ครับ แปลงนี่ 3 ไร่ ถามได้พออาทิตย์ก็หยุดยั้งไว้นะครับ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงพอดีครับ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงพอดี ก็เลยปล่อยให้มันกิน ให้มันกินหญ้าพร้อมนั้น มีหญ้าขึ้นนำแน่ ผักแว่นนะครับ มีผักแว่น มีอันนี้ครับ กินดีครับ อิ่มจักหน่อยอิ่มแล้ว พากันไปนอนหยอกกันอยู่ใต้ฮ่มม่วงหิมพานต์พุ้นแหละครับ <laughs> สถานที่มันสถานที่เลี้ยงงัว หมู่เขาว่าเป็นหยังคือบ่ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าคนสิได้กินนำบ่ ผมว่า ปลูกข้าวนี่ ว่าซั่นนี่ก็แต่งเอาข้าวอีก 3 เดือนข้างหลังนั่น คนก็ได้กิน งัวก็ได้กินเนาะครับเนาะ อันนี้ข้าว กข 6 อย่างดีเลยครับนี่ พันธุ์มาจากกรมส่งเสริมอย่างดีเลยครับนี่ 3 ไร่นี่ผมหว่านเบิดกระสอบกว่าๆ ครับ พันธุ์ข้าวมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรพุ้นละ ซื้อเพิ่นมาครับ ครับ ถ้ามันดีจั่งใด ผมก็สิถ่ายทำไปอีกตอนหยุดให้มันกินแล้วครับ ตอนนี้กำลังเริ่มกิน สิกินอีกหลายอาทิตย์อยู่ครับ กลางๆ เดือนกรกฎาเพิ่นจั่งสิหยุดให้มันกิน บัดนี้ก็สิปล่อยน้ำใส่ ใส่ปุ๋ย บ่ใส่ปุ๋ยก็ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยขี้โน ปุ๋ยคอกนี่นะครับ ปุ๋ยคอกนี่นะครับ ตัวเล็กๆ นี่เนาะครับ เอาเบิ่งไปแค่นี้ซะก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ กดติดตามให้แน่ครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งอีกต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ จากช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์